ไอศครีมตี2ไอติมสยองขายเฉพาะตี2เท่านั้นเฮ้ยเหมือนเสียงแบบกระดิ่งอ่ะ
ติมไหวน็อต เออ
อุ้ยเตยเตยไอติมตี 2เว้ยเตย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรไว้น็อต
โทรศัพท์เว้ย
เฮ้ยน็อตไม่เอา เฮ้ย
กูได้โทรศัพท์ว่ะเอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เตยเบิร์มาเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อร้านไอศครีมตอนตี2ได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าร้านไอศครีมตอนตี2ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อร้านไอศครีมตอนตี2จากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตยตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ยและนี่คือร้านอาหารสยองขวัญ
นี่คืออะไรวะร้านอาหารสยองขวัญ
เอาก็พวกร้านอาหารหลอนๆอะไรอย่างงี้เปล่างั้นเราไปอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมหมดละกันไม่กินเท่ากับตาย
อ๋อ เอ้าแล้วถ้ากินอ่ะไม่ตายเหรอ
เอ้า ก็น่าจะดีวะก็ตายอยู่ดีป่ะงั้นรอไปดูแล้วมีร้านอาหารอะไรบ้างเตยร้านแรกเนี่ยร้านชานมไข่มุกตี2
อุ้ยอันนี้น่าสนใจแล้วชานมไข่มุก
อันนี้น่าสนใจของหวานด้วยแต่เปิดตอนตี2เท่านั้นนะอันที่2เนี่ยร้านส้มตำแซ่บสถานตี2เหมือนกัน
อืม ฮะอย่าบอกว่าร้านพวกนี้มีแต่ตีสอง
จะจูดป่ะวะ
อืม
อันที่3เนี่ยร้านหมูกระทะตี2
โอ้ตีสองอีกละ
หูยหมูกระทะตี2ไวเตยร้านที่4เนี่ยไอศครีมตี2ฮะ
โอ้ไอศครีมอะไรมาขายตอนตีสองอ่ะ
ก็น่าจะดีวะมันแปลกๆนะเว้ยเตยร้านที่5เนี่ยร้านข้าวแกงตี2
โอ้ข้าวแกงตีสองก็มาว่ะ
หูยข้าวแกงก็อร่อยแซ่บอันสุดท้ายร้านก๋วยเตี๋ยวตี2
ทำไมมันมีแต่ตีสองวะ
เอากับร้านเปิดตี2ไงเตยตี2เนี่ยหลอนมาก
อ๋อ
แล้วมึงสนใจร้านอาหารไหนอะ
กูว่าเอาไอติมดีไหม
เอาไอติมตี2เนี่ยนะ
เออกูอยากกินไอติมพอดีเลย
กูก็ไม่เคยเห็นด้วยร้านไอติมเปิดตี2อ่ะงั้นก็เอานี้เลยละกัน
อืม
ไอศครีมตี2ไอติมสยองขายเฉพาะตี2เท่านั้น
อุ้ยทำไมต้องขายเฉพาะตีสองวะ
สยองเหรอวะแล้วมันเปิดอาจจะมีรสแบบรสหัวกะโหลก
หรือว่าผีมาขาย
น่าสนใจว่ะงั้นก็ลองไปสั่งซื้อเลยละกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อร้านไอศครีมตอนตี2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในอีก5นาทีข้างหน้างั้นเรารอไปดูเลยดีกว่า
โอ้แค่5 นาทีเองเหรอวะ
โคตรเร็วอ่ะผีขาย
เฮ้ยน้องมึงเป็นไรวะ
เอาไว้เตยก็กูหิวไอติมอ่ะ
หูแล้วตอนนี้มายังอ่ะ
เฮ้ยไอติมที่เราสั่งซื้อนะ
เออ
ร้านไอติมตี2ย่าเฮ้ยดูขอดูก่อนแป๊บนึงไอเตยเฮ้ยเตย
เออ
dark web บอกว่าร้านไอติมตี2ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะเว้ยเฮ้ย
ก็ไปเลยดิเร็วๆเลย
มึงได้ยินเสียงป่ะ เฮ้ยมึง
จ้า
ได้ยินเสียงป่ะ
เฮ้ยเสียงไอติมไหวน็อต
เฮ้ยเหมือนเสียงแบบกระดิ่งอ่ะ
เออ
อุ้ยเตยเตยร้านไอติมเฮ้ย
เฮ้ย
ไอติมตี 2เว้ยเตย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ซื้อไอติมไหมจ้าซื้อไอติมแถม
เฮ้ยแล้วดูหน้าคนขายดิน็อต
ลุ้นรับโชคจ้าไม่ว่าจะเขียนอะไรก็เขียนตามที่ไม้ไอติมบอกเลยจ้า
เฮ้ย
อุ้ยเตย
เฮ้ย ไอ้น็อตมาพร้อมกับตุ๊กตาแมวดำหนึ่งตัวว่ะ
น่าดิเฮ้ยมึงเคยกินป่ะไอติมหมาที่มันแบบว่าไม้มันจะมีของแถมอะไรข้างในอ่ะเหมือนแบบกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยไอเตย
ไม่เคยเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้น็อตนี่มันไอติมจริงเหรอวะ
โห ก็น่าดิไว้เตย
ทำไมมันดู
แล้ว นี่มันไม้ละเท่าไหร่ครับ
มาละ10 บาทจ้า
ถูกด้วยเตยถูกด้วย
เฮ้ย10 บาทถูก ก็ต้องถูก
ซื้อแล้วลุ้นรับโชคจ้าเขียนตามที่ไม้ไอติมบอกเลย
เฮ้ย อุ้ยโชคจะเขียนตามที่ไม้ติมบอกไว้เตยงั้นลองดีว่า10 บาท
เฮ้ย เออเอาไงเออเออเอออะ
นี่ครับ10 บาท
เลือกตามเลยหนูชอบอันไหน
อุ้ย เฮ้ยเอาไหนดีไว้เตย
เออเออเลือกเลย
ตามโชคเลยนะหนู
เอานี้นะ
เอออะ
สีแดงสีแดง
เขียนอะไรได้อย่างนั้น
อร่อยอยู่นะเว้ย
เฮ้ยคนขายทำไมมันยิ้มแปลกๆวะ เฮ้ย เฮ้ยมันยิ้มทำไมวะ
เฮ้ย
อะไรไว้น็อต
โทรศัพท์อุ้ย
เฮ้ยแล้วไหนอะโทรศัพท์
ก็นั่นเลยดิวะ
ลองมองรอบดีๆจ้า
เฮ้ยมองรอบมองอะไรวะ
มองรอบ
เฮ้ยน็อต เฮ้ย
เฮ้ยกูได้โทรศัพท์ว่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เออแต่เหมือนจะตกรุ่นแล้วนะโทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ยกูซื้อเพิ่มวะหรือว่าเขาให้คนละคนวะ
เฮ้ยเออ
แล้วหนูไม่สนใจเหรอจ้า
อุ้ย
เฮ้ยเอาไงอ่ะ
ลุ้นรับโชคจ้า
เฮ้ยรับโชคเหรอวะเอา
โชคดีก็ดีโชคชิบหายก็ชิบหายเลยนะจ้า
รับโชคไอ้เตย อุ้ยชิบหายว่ะไอ้เตยชิบหาย
วะอะไรวะ
ตามเลยจ้าเลือก
เฮ้ยเตยมึงเอาไหนวะนี่ใช่เหรอไอ้เตยกูเอาอันนี้ดีกว่า
บอล ชอบสีม่วง เอาไหน
สีฟ้าเนี่ยน่าจะของดีเออ
เนี่ยนะ ใช่เหรอ
ใช่มึงกินเลย
อร่อยอร่อยจ้า10 บาท10 บาท
อร่อยป่ะไอ้เตยอร่อยป่ะ
หย่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไอ้เตยลองกินดูอีกคำหนึ่ง อุ้ยไอ้เตย มึงได้อะไร มึงได้อะไร ไหน ไหนไว้เตย
โอ้ยหนูโชคดีจังเลยนะได้เงินตั้ง1,000 แน่
อุ้ยเตยดีใจป่ะ
ไหนอะคุณ ไหนเงิน
ดีใจป่ะไอ้เตย
โอ้ยแย่ ไหนเงินอ่ะเอาไอ้น็อต
เฮ้ยอะไร
เล่าเงิน1,000กับใครอ่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนวะ
เฮ้ย ร้านไอติมหายไปไหนไอ้เตย
ว่าแล้วแม่งหลอกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าแม่งกลับมานะกูจะจัดการแม่งเลย
เราทำไงอ่ะรอขึ้นต่อไปเหรอวะ
เออไป
เอองั้นขึ้นนอนเลยแล้วกัน
อีพวกหน้าโง่10 บาทนี่นะแลกโทรศัพท์ อีโทรศัพท์เมื่อกี้ ก็ตกรุ่นของปลอม ได้เงิน1,000เดี๋ยวถ้ามันมาอีกรอบนึงนะกูจะคิดไม้ละ100ทีเนี้ยถ้ามันได้ทองนะจะเข็นร้านหนีเหมือนรอบที่แล้วอีก
เฮ้ยไอ้น็อตตื่น
ฮะ
เหมือนเสียงรถไอติมมันจะกลับมาแล้วว่ะ
เสียงรถไอติมอะนะ
เออเร็วๆเลยลองไปดูดิ
ไหนลองไปดูดิ
ว่าแม่งกลับมาแล้วแน่เลย
คืนสองนะเว้ยเตย
เออเดี๋ยวแม่งเจอกูแน่
เฮ้ยมึงได้ยินป่ะ
ไม่ใช่ไงนานมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย เหมือนยายขายไอติมจะมาไว้เตย
เอ อ
อุ้ยเตย
นี่ไง
ยายขายไอติมมาอีกแล้วว่ะ
กลับมาแล้วเมื่อกี้มันหนีไปไหนมา
หนุ่มสนใจไอติมไหมเหมือนเดิมเลยจ้
อุ้ย เฮ้ยแต่คราวนี้กูได้นี่นะเว้ยเตยนี่โทรศัพท์
เฮ้ย อะไร เออเฮ้ยแล้วเมื่อกี้หายไปไหนมาวะคืนที่แล้วอ่ะ
ไปเติมไอติมมาจ้าไปเติมของมาดวงจะได้ดีๆไง
แต่เงิน 1,000มึงยังไม่ได้นะ
เออแล้วเงิน1,000อ่ะ
อ๋อไม่รู้จ้ะ
อ้าว กูว่าเดี๋ยวเจอ
อ้าว
สนใจไหมพ่อหนุ่ม
แน่
เฮ้ยไอติมเหมือนเดิมเลยว่ะไอเตยแล้ว
เหมือนเดิมเลย
เออ
คราวนี้ไม้ละเท่าไหร่ครับ10 บาทเหมือนเดิมเนาะ
มาละร้อย
เฮ้ย
ฮะ
ไม้ละ100
ทำไมไม้ละ100อ่ะ
เฮ้ยเตย
โชคจะได้ดีเพิ่มไงเนี่ยกลับมาเนี่ยไปเอาโชคมา
อุ้ยแต่ว่าของรางวัลอาจจะใหญ่ไม้ละ100อ่ะ
เอออ่ะก็จัดการเลย
ใหญ่แน่นอน
นี่ของรางวัลอาจจะใหญ่นี่นะ 100 บาทเอาอะไรดีอ่ะไอเตยมึงลองดูดิ
เออเอออ่ะ เลือกเลยอันไหนก็ได้
เฮ้ยไอครั้งที่แล้วกูกินสีอะไรไปวะสีแดงก็คราวนี้กูลองกินสีเขียวแล้วไงเตย
เออ อ่ะสีเขียว
สีเขียวอันนี้นะครับ
เออ
อุ้ย
ตามใจพ่อหนุ่ม
มานี่เตย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมว่ารอบนี้มันหน้าตาแปลกๆมันแลบลิ้นวะ เออ
กูได้แล้วเตย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทองคำทองคำ
เฮ้ยทองคำเฮ้ย
โชคดีมากเลยเนี่ย มาจากร้าน
เฮ้ย
ไหนวะทอง
เลยนะเนี่ย
นั่นอะไรวะไหนวะทองไอ้เตย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ดีมองดี
มองดีๆเฮ้ย
เฮ้ย ทองคำทองคำ
ทองอะไรมันเหมือนก้อนอิฐเลยวะไอ้น็อต
มันคือทอง
หนักอยู่นะ
เฮ้ย
3-4 หมื่นนะมีสิทธิ์ขายได้นะเว้ยเตย
หลอทองพระเจ้าสามหำเมื่อวะ
ไอ้เตยมึงลองมึงลอง
โอ้ยร้อยนึงเหรอเสียดายตังค์เหรอ
ลองไหมร้อยเดียวร้อยเดียว
100 เดียว 100 เดียวเตย
อ่ะร้อยก็ได้ กูเอาอันนี้ละกันอันนี้
เอาไหนเตยเอออันนี้
นะ โอเค อือ
อร่อยนะเตยอร่อยเนาะ
โคตรเหนียวอ่ะ
เฮ้ย
อือ
โหเฮ้ยแต่หน้ามันดูแปลกๆมากเลยว่ะไอ้เตย เป็นไงไว้เตยมึงได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูได้คำว่าตายไว้น็อต
ตายเหรอไว้เตย
อีโง่
อุ้ย
ของฟรีจะมีในโลกอะไร
ไอ้เตย ไอ้เตย
อยากได้ใช่ไหม
มึงอย่าทำยาย
พันหนึ่งเนี่ย
อุ้ยไอ้เตยก่อน ไอ้เตยไอ้เตยมึงอย่าทำยาย ไอ้เตย
อยากได้ใช่ไหมพันหนึ่ง
ไอ้เตย
อยากได้ใช่ไหม
ไอ้เตย ไอ้เตยอย่าทำยาย ไอ้เตย1,000 1,000เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันบอกว่ามึงจะตาย
ตายแน่
มันบอกมึงจะตายไว้เตย โอ้ย มึงได้ยินเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ยายนิ่ง ยายนิ่ง เอาไงดีอ่ะ
กูบอกแล้วมันตายก่อนกูแม่งหลอกไอ้ห่าอะไรวะ
เดี๋ยวร้านมันก็คงหายนะ1,000มึงก็ไม่ได้ด้วยแต่มันบอกมึงจะตายนะเว้ย
เอาไงดีวะหรือว่ารอ
เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะขึ้นไปนอนดีกว่าปะเฮ้ยเตย กูหิวไอติมว่ะไปซื้อไอติมกันอีกป่ะ
ไม่
กินของป้าเขาไม่จุใจเลยว่ะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูไปซื้อคนเดียวแล้วกันไอติมอ่ะโอ้โหอะไรวะ ไอติมตี2คงหายไปแล้วมั้งกูว่า ไหนวะเอ้าเฮ้ย ทำไมร้านไอติมมันยังอยู่วะน่ะ เอ้า แล้วยายแก่ๆหายไปไหนวะ โอ้โห มันโง่ป่าวะเนี่ยไอติมเยอะเลยว่ะ อร่อย ก็อร่อยว่ะ ของกูหมดแล้ว อร่อยอร่อย
ไอ้อ้วนตะกะนักใช่ไหมมึง
เสียงอะ
อยากกินไอติมนักใช่ไหมขโมยของกูกิน มึงเป็นไอติมเลย อยากกินนักใช่ไหม
กูโดนอีกแล้ว
เที่ยวไปเลย
เฮ้ยไอ้น็อตหายไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยแล้วเสียงกระดิ่งอย่าบอกนะว่าไอติมมันกลับมาอีกแล้วอะ แม่งเอ้ยต้องไปเคลียร์ก่อนแล้ว
ติมไหมจ้าไอติมจ้า
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
รอบนี้มีไอติมพิเศษของรางวัลจุกๆจ้า
เฮ้ย ไอติมพิเศษคืออะไรอะ
นั่นไงจ้านอนอยู่ไอติมสุดพิเศษ
เฮ้ย นี่มันไอติมอะไรวะ
ไอติมคลิกไอติมชีเคช
เฮ้ยไอติม secret เหรอ ทำไมมันขยับได้อะไอติม secret อะ
สนใจไหมจ้าหนูสนใจไหม
เฮ้ย ไอติม secret เฮ้ยไม้เท่าไหร่อ่ะ
1,000
โอ้ถามก่อนว่า100กูจะซื้อหรือเปล่าเฮ้ยทำไมไอติมมันพลิกเองได้อ่ะมันต้องนอนนิ่งๆไม่ใช่เหรอวะ
อย่าทำไอติม ทำไมทำร้ายข้าวของคนอื่น
เฮ้ยอะไร
ฮะ ตั้งแต่รอบนั้นแล้ว
เฮ้ยทำไมไอติมมันนอนอ่ะ
ออกไปอย่ามาทำร้ายของ
เฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ย
กินไปเก็บจากการมา
อย่า
ตั้งแต่รอบแรก
โอ๊ย
ไอเด็กเด็กยา
โอ๊ยเจ็บ
ไม่ได้จะได้ เจ็บยา ไม่
จัดการมาจัดการมา หนีหนี หนี หนี